polcasan เหนื่อยไหมจ๊ะ
ไม่เหนื่อยเลย
เป็นยังไงอ่ะน่ารักมากเลยนะคะวันนี้ อุ้ยมันน่ารักเนาะทำไมอ่ะเรา พูดไม่ออกเลยน่ารักมากเลยจริงๆอ่ะ
แต่วันนี้ คือ ครั้งแรกที่เขามาโชว์ตัวนะคะคุณพี่คุณน้อง
ขอเสียงให้กับ Like You ค่ะ มาครั้งแรกก็คือว่าเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่
ฉันว่าพี่ๆต้องมีแบบรับน้องใหม่อะไรอย่างนี้เกิดขึ้นไหมเจ๊
เอ้ยยังไงดีคะคุณอนนท์
มันต้องมีกิจกรรมรับน้องใหม่คุณพี่ ใช่ไหมคะ polcasan
ใช่ต้องรับน้องใหม่
เอาล่ะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเรา
ยังไง
รับน้องด้วยการให้ polcasan อ่ะร้องเพลงที่มันเป็น feel ว่าเพลงรับน้องเคย polcasan เคยร้องเพลงแบบเก๊กฮวยถ้วยใหญ่ๆเคยร้องไหมลูก
โรงเรียนสอนอยู่ตอนกีฬาสี
โพกาซังโพกาซัง
ต้องบอกว่าคุณครูสอนอยู่ตอนไปเรียนวิตอนไปกีฬาสี
เอาละค่ะงั้น polcasan พร้อมนะเดี๋ยวเรารับน้องกันนะคะลองให้ LYKYOU ลองให้ทีละคนเต้นเลยให้ LYKYOU ก่อนนะคะ polcasan polcasan พร้อมนะคะทุกคนร้องไปกับ polcasan ด้วยนะ มาถ้าพร้อมแล้ว
เพลงไหนดีเลย
เอาเพลงไหนดีนะ
เอาพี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 เจ้าใหญ่แค่เอาไว้อยู่ในตู้เย็น
ใช่เลยใช่เลย เอาละนะพร้อมนะคะ polcasan
พร้อมแล้วค่ะ ไลอยู่เตรียมเต้นนะ
อ่า
พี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 ก็ใหญ่แช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็น ไลอยู่ก็ผ่านมาเห็น
อ่า
ไลอยู่ก็ผ่านมาเห็นมาเปิดตู้เย็นกินน้ำแก้ครัวอยู่
นี่น่ารักขอเสียงปรบมือให้polcasan อะไรอยู่ด้วยนะคะ
เก่งมากเก่งมากลูก
อุ้ย น้องนุ่ง ไม่ยังไง
เริ่มเลยเหรอลูกเริ่มเลยเหรอ
ไม่มีอะไร กดปลอบใจน้องเฉย
อ๋อกอดกอดเฉยๆ
อ่า
ตายแล้ว
ไหลอยู่อยากจะชูเหมือนพี่วิล เยี่ยมลูก อย่าติดผ้ามาตรงนั้น
ตายแล้ว คุณคะตอนนี้คือมันตื่นเต้นไปหมดเลยนะคะ
ได้ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทาง polcasan ทางน้องน้องนุ่งตื่นเต้นไหมลูกเอ๋ยอ๋อตื่นเต้นเหมือนกันเนอะเบบีตื่นเต้นไหมจ๊ะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ เอาอย่างนี้ตื่นเต้นทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราให้แบบโชว์สเต็ปเต้นก่อนนะแล้วอยู่พักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูเบบีดีกว่า
อ่า
เบบีเขาก็มีมาเต้นใช่ไหม polcasan เคยสอนเบบีเต้นไหมลูก
ตอนอยู่ที่โรงเรียนและอยู่ที่บ้านไปที่ไปหากันก็ตอนเต้นกันอยู่
อ๋อตอนอยู่ที่โรงเรียนหรือไปหากันก็เต้นกันอยู่ อ๋อโอเค เอาล่ะ มางั้นเดี๋ยวเรามาดูเบบีเต้นกันก่อนเลยนะ โอเค มาพร้อมนะคะดนตรีพร้อมนะคะเบบีพร้อมนะจ๊ะ มาเบบีโชว์สเต็ปหน่อยไป3 2 1ไป ทุกคนเชียร์เลย
เฮ้ย
ยังไงเบบี
เฮ้ยไป
ยังไง
เฮ้ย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 ขึ้นบนไป
ปั๊บปั๊บ นี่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 
นี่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 
แรงอีกเบบีแรงอีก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 
ย่อหัวแล้วย่อหัว ได้อีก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 
ขอเสียงปรบมือให้เบบีด้วยค่ะ
เก่งมากลูก
ไปแล้ว
ยังไงคะพี่
โอ๊ย polcasan เบบีเต้นเป็นไงบ้างเหมือนที่เราเคยซ้อมกันมาไหมจ๊ะ
โอ้โห จะต้องเก่งจังเลย
เอาล่ะ
แต่ฉันว่าน้องนุ่งน่าจะเต้นเก่งสุด
น้องนุ่งแบบเอ้ยเราเป็นเงียบๆเป็นกุ้งเป็นอะไร กุ้งมีหลายขาขามากกว่าเพื่อนเลยวันนี้ น้องนุ่งเต้นแรงๆกันนะลูกนะ อ่ะโพสสั่งให้กำลังใจน้องนุ่งหน่อย
น้องดุ้งสู้ๆนะ เต็มที่เลย
เออ
ยายและเจเจเป็นกำลังใจให้อยู่
เจ๊เป็นหลังใครจะอยู่ มาพร้อมนะคะน้องนุ่งถ้าพร้อมแล้ว3 2 1ไป นี่ step ใหม่ step ใหม่ไปไปปั๊บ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  ปั๊บปั๊บสับขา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 ทุกคนเชียร์เชียร์สับขาสับขานี่นี่ ขอเสียงปรบมือให้น้องนุ่งด้วยจ้า โอ้ย
เลิศ
ไม่ธรรมดานะคะ Like You เมื่อกี้เต้นไปแล้วโชว์ไปแล้วขอโชว์แบบแรงๆอีกสักทีได้ไหม Like You
เออ
โอเคมาพร้อมนะคะผมก็สั่งให้กำลังใจเชียร์ด้วยนะมาถ้า Like You พร้อมแล้วดนตรีมาเลย แรงแค่ไหนไป ไปไป ไป นี่นี่นี่
โอ้โห แล้วเต้นมีจังหวะ
ดนตรีก็เต้นได้ไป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  เย้ โอเคขอเสียงปรบมือให้ไลยูค่ะ
ลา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 เก่งมากลูก
เอาล่ะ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 เพราะว่าสั่งเห็นทุกคนเต้นไปแล้วยอมไหม
แล้วยูหายใจไม่ทัน
ไม่ทันเอาละค่ะและยูโอเคนะ โอเคอ่ะ polcasan เดินขึ้นหน้าเลยฮะ polcasan มาแล้ว
แล้วยูถอยหลังนิดนึงลูกมาโอเคถูกต้อง
มาแล้วมาแล้ว polcasan โอเค polcasan พร้อมไหมจ๊ะมีอะไรจะพูดไหมว่าเฮ้ยเขาเต้นกันไม่ได้เท่าเราเลยหรือเปล่ายังไง
ต้องเต้นด้วยเหรอ
อยากให้ซังเต้นไหมคะ
โอ้ย โอเค เดี๋ยวต้องเต้นให้ดูนะ เพลงมันๆเลย
เพลงมันๆเลยมา
เพลงมันๆเลยนะคะคุณพี่นะคะ
คุณ
ครับพี่ซังกระเถิบหน้ากระเถิบหน้าหน่อยเดินหน้า2
พี่ซา
3 9อุ๊ยอุ๊ยวอร์มมีวอร์มมีวอร์มนี่นี่นี่
นี่
นี่วอร์มนี่
ยืดเส้นยืดเส้น เอาสิ
โอเคซังพร้อมนะถ้าพร้อมแล้ว1
คุณพี่ซาพร้อมนะคะ
2 3ไป โอ้ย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 แรงขึ้นเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
เอาไป
เฮ้ย เฮ้ย
ไป
เฮ้ยเฮ้ย ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดไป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 สั่งชวนเพื่อนเต้นเพื่อนทุกคนเต้นไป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  นี่นี่นี่เฮ้ย ยังไม่หมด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  ยังไม่หมด
เบสู้เขาเบสู้เขาลูก
ยังไม่หมด โอ๊ย ไปอีกรอบหนึ่งรอบตีลังกาอีกรอบหนึ่งแล้วอยู่ไป เอออ่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ นอกจากขอเสียงปรบมือแล้วขอเครื่องดื่มชูกำลังด้วยค่ะ
โอ้โห
อ๋อ บอกว่าอยากจะชูเหมือนวิลเลียม
คุณ เอานะคะ
ว่าอย่างคะ
เมื่อรอบที่แล้วนะคะ
ค่ะคุณพี่
นำโดยเอนนี่เลยเขาเดินแบบโชว์
ว่า ว้ายอย่าบอกนะ
อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะ
อย่าบอกว่าอะไร วันนี้ทั้ง 4 ท่านที่อยู่บนนี้ก็ต้องเดินแบบโชว์เช่นกัน
ว้าย
คิดท่าเดินแบบเลย เดินแบบไปซ้ายเดินแบบไปขวาแล้วกลับมาตรงกลางแล้วโพส
เออ บีสู้เขาพ่อเราสายแฟร์ด้วย
เออ พอก็สั่งคนนี้พอสั่งคนนี้
บีสู้เขาพ่อเราสายแฟร์
ก็บอกว่าเดินไปซ้ายเดินไปขวานี่หน่อย
เดินซ้ายไกลๆขวาไกลๆลูกไม่ต้องรีบมาก
ฟังเข้าใจว่าพอซ้ายเสร็จแล้วก็เปลี่ยนไปขวาแล้วก็เปลี่ยนไปซ้ายเลย
ยังเด็กยังตีความอยู่นะคะ
อ๋อ
ซ้ายเลยขวาเลยซังเดี๋ยวเวียนหัวโลกเราว่ายน้ำเก่งแต่เราเดินไม่ค่อยเก่งใช่ไหม
เออ
ใช่ ฟังว่ายน้ำไม่เร็วนะ
แต่ว่าคีบสั่งเป็นยังไง
ที่ฟังเล็กแล้ว
แล้วเก่งวิชาอะไรคะสั่ง
เก่งวิชาพละ
สะกดยังไงครับภาระแบบภาระศึกษา
พอ พอตะละอาละแล้วก็ลอลิงตะละอา
อ๋อ
เดี๋ยวให้ป๊าป๊ากับพ่อสอนเนาะลูกเนาะโอเคโอเคโอเคอ่ะพร้อม
ไม่แล้วน้องนุ่งงงแล้วตอนนี้น้องจะให้น้องนุ่งทำอะไรบ้าง
เดี๋ยวให้เดินแบบเลย
เออ
นะคะเราจะเริ่มจากใครดี
เริ่มจากเธอละกันเดินก่อน
เอาเหรอต้องทันด้วยเหรอโอเคเอาอย่างนี้เริ่มจากแบบว่าแบบเบาะแบบเบาะแล้วกัน
อ่า
ใครหน้าแบบเบาะสุดใครหน้า ใครหน้า ใครหน้า ไม่ละไรอยู่ยกมือใหญ่เลยฉันเองฉัน
เขาเพิ่งคลอดไงเขาเพิ่งคลอดไง
เองแบบเบาะสุด
เขาเพิ่งมา
ฉันเพิ่งมาวันแรกนะจ๊ะ baby ก่อนนะแล้วอยู่ได้ไหมให้ baby ก่อนนะครับ
ได้ไหมครับ
โอเค baby ครับ standby ด้านนู้นเลย
มาบี
baby ยืนเลย เดี๋ยว baby เดินมาฝั่งนี้แล้ว baby ก็เดินไปตรงกลางแล้ว baby ก็ pose หนึ่งทีนะ
เออ เอาละค่ะเดี๋ยวเฟซมาอีกแล้วค่ะมา
โอเค มาถ้าพร้อมแล้ว baby เดินแบบไป3 2 1ไป นี่ เดินแบบ มีลากขามีลากขา
เอออย่างนั้นหมดตัวป้างป้างป้าง
ไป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 พร้อม
เออ เออ
4 3 2และ pose
แฉ แฉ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 เลิศ
pose หรือยังอ่ะมาหันมาข้างหน้า3
เลิศ
2 1แล้ว pose
เลิ ศเก่งมากเบ
ขอเสียงปรบมือให้ baby ด้วยจ้า ปะปีกระดาด้าต้องแบบว่า happy อ่ะ
เดี๋ยวเขาซื้อแบรนด์เนมให้เราถือเลยลูกพี่ว่า
โอ้แน่นอนเลยแน่นอนเลยนะคะน้องนุ่ง น้องนุ่งพร้อมไหมจ๊ะ
เอาล่ะ
เอ้ยอุ้ยอุ้ยเดินมาแค่เดินก็พร้อมแล้วนะ โอเคน้องนุ่ง standby ได้เลยนะคะ โอเค
โอเค หมุนครับผม
น้องนุ่งพร้อมนะจ๊ะ มีท่า pose
ยืดเส้นยืดเส้น
ถ้าพร้อมโอเคมาถ้าน้องนุ่งพร้อมแล้วดนตรีไป3 2 1มา นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ moonwalk moonwalk
Moonwalk ที่แปลว่ากวาดหมด
นี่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  นี่นี่ เฮ้ยซะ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 เตรียม pose นะ อ่ะท่ากุ้งท่ากุ้ง ท่ากุ้ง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 กุ้ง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 และเตรียม pose ใน3 2 1 pose
ลา
ขอเสียงปรบมือให้น้องนุ่งด้วยจ้า
โอเคค่ะ งดกินกุ้งไปหลายวันเลยค่ะเดี๋ยวงดกินกุ้งไปหลายวันเลยทำได้ดี
โอ้ยน่ารัก โอเค มาต่อไปไลยูไลยูมาฝั่งนี้เริ่มจากฝั่งนี้นะคะไปอย่างรวดเร็วนะคะไลยูพร้อมมากแล้วถ้าพร้อมแล้ว3 2 1ไป ครับนี่ step นี่ เฮ้ย step เหมือนโคเนโว ปั๊บอ๋อ
โคตรเท่โคตรอันตรายครับ
ปั๊บปั๊บมา pose ตรงกลางนะ ตื่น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 3 2 1และ pose โอเคขอเสียงปรบมือให้หลายยูด้วยค่ะ
เย้ และมาถึง finale นะคะ
มาเลยพี่แรกพกซังมาเริ่มฝั่งนี้เลยจ้าพกซังมา อุ้ย
อ๋อมี
อุ้ยอุ้ยมีฟงมีไฟ
ดิ มไฟเหรอคะ
มีอะไรจะบอกไหมคะพกซัง
ตื่นเต้น
เต้น
ฟังเดินครั้งแรกเลย ฟังมาเดินแบบครั้งแรกเลยฮะ
อ๋อ
แบบครั้งแรกเลยมาถ้าสั่งพร้อมแล้วนะคะดนตรี3 2 1ไป ปั๊บปั๊บปั๊บ ท่าประจำ ประจำเฮ้ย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 
อ่า
โอเคมาขอเสียงปรบมือให้polcasanด้วยค่ะ
เลิศเลิศ อ่ะพิชาติบุตรแท้ลูก
นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวทั้ง 4 คนจะต้องไปถ่ายรูปกับผู้โชคดีที่บูธของ GMMTV ทางด้านนู้นแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวลาผู้ชมทุกท่านตรงนี้ไปเลยนะคะด้วยการเดินแบบวนรอบหนึ่งแล้วลงฝั่งนี้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
มาเบบีนำนะลูกนะ ถ้าพร้อมแล้วไป 3 2 1 ไป
เออเดิน
มาเลย bye bye ด้วย มา bye bye ขอบคุณมากนะคะ
น้องนุ่งสวยมากเดินดีม่าก
นี
เออ
เก่งมากเลยเบบีค่อยๆลงครับลูกเพิ่มอีกขั้นหนึ่งเก่งมากครับ มาน้องนุ่งน้องนุ่งวันนี้เก่งมาก
เหมือนจะมีคนชอบเต้นตรงนี้
polcasan นี่ polcasan กับไหลยูเต้นด้วยกันหน่อยเต้นด้วยกันหน่อยไปไปไปโชว์โชว์ปั๊บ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 
ไปไป
นี่ เขามี step มี step มี step
อ่า
อ่ะ อีกแล้วอีกแล้ว
พ่อสอนว่าไงลูก
มา เดินลงได้เลยค่ะมา bye bye คุณยายก่อน นี่ โอเคโอเคอ่ะ <laughs> bye bye คุณยายครับแล้วเดินลง bye bye ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เซ็นทรัลเวิลด์เห็นแล้วนะคะรับงานคู่นะคะเซ็นทรัลเวิลด์
มาpolcasanค่อยๆเก่ง